หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038 722 428 และ 081 295 6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐีล้านมั่งล้านมีล้านที่ดีมีมากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังถ้าล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ ถ้าเว้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านรอยควายพอเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมันใช่ไล่ ชวนมอง <laughs> บางท่านล้านเหมือนอย่างขุนช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังฝูงชนนิยมยกย่อง ล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านครองความมั่งมี ถ้าล้านอย่างไอที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแหงเหลือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสรรมากมีถ้าล้านอย่างผมนี้มันหล่อดี <laughs> นะคุณ บางท่านล้านเหมือนอย่างขุนช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังฝูงชนนิยมยกย่อง ล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านคลองความมั่งมี ถ้าลานย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแหงเหลือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสรรมากมีถ้าล้านอย่างผมนี้มันหล่อดีนะคุณ
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com. จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234